เอาล่ะครับ อย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงความสามารถพิเศษของฮวังโอชุนในเรื่อง LOOKISM นะครับ ผมจะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของพลังของโอชุนนะครับ ข้อดีก็คือเขาจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด ไม่ว่าจะโดนฟัน โดนต่อย โดนหักแขน โดนหักกระดูก ไม่ว่าจะโดนอะไรพวกนี้ที่ผมพูดมาเนี่ย เขาก็จะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด เนี่ยกระดูกหักก็ยกแขนขึ้นได้ เพราะเขาไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดไงล่ะ แต่ถ้าคนธรรมดาโดนหักแขนแล้วก็มันรู้สึกถึงความเจ็บปวดไง มันเลยยกขึ้นไม่ได้ แต่โอชุนอ่ะไม่รู้สึก ไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่ง แต่ข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหมล่ะ ใช่ ข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสีย เพราะว่ายังไงฮวังโอชุนก็ยังเป็นคนอยู่ดี โดนต่อย โดนฟัน โดนอะไรไปเรื่อยๆเนี่ย ถึงเขาจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด แต่ยังไงร่างกายเขาก็ยังเป็นคน ซึ่งถ้าโดนแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ยังไงก็ต้องมีขีดจำกัดบ้างแหละ ทุกคนก็ต้องมีขีดจำกัดของตัวเองบ้างใช่ไหมล่ะ อย่างเช่นระเบิด หรือยืนอยู่ดีๆ คุณอาจจะล้มลงกลายเป็นศพเลยก็ได้ เอ่อ ที่ผมพูดมาเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกทั้งหมดนะครับ เอ่อ ถ้าพลาดอะไรตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะขนาดนั้น ต่อไปคือแจยอง